สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการตีบวกอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาตีไมเคิลคาริกบวกห้านะครับเรามาตีตัวล่อกันเลยจริงผมไม่ค่อยอยากจะตีตัวล่อหรอกแต่เพิ่งตีบวกติดไปเมื่อกี้เองก็เลยคิดว่ามันจะแตกเลยตีล่อก่อนแหกแหกติดเนี่ยแหกนี่แหกแหกเอออย่างนี้นะดีไม่ต้องกูคืนก็ได้นะกูคืนก็แหกก็ได้นะมามาตีเลยคราวนี้ขอชนห้าครั้งวันนี้มาเป็นคลิปคลิปสั้นๆนะครับหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งคลิปสั้นๆนะครับไมเคิลคาริกติดนะห้าครั้งไปติดเลยติดดิติดดิไมเคิลคาริกขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ